อันนี้ของพี่ใช่ไหม
ไข่จ้ะพี่น้องจ๋า
อันนี้
นี่40เหรอ ดูน้ำจิ้มสิคะพี่น้องจ๋า มีสามรสจ้ะพี่น้องจ๋า หมึกไข่จ้ะพี่น้องจ๋า
หมด
ฝั่งแล้วเดี๋ยวไปดูครับค่อยๆดูทีละ ไล่ดูทีละร้านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่ง สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับคุณปู
เค้กร้านนี้ก็คือขายดีนะ นี่แม่ค้าออกมานี่แม่ค้า เร็วๆออกมา อันนี้ร้านโกเบเกอรี่
ดีคะ
เจ้าแรก่ที่มาลงโรงงานเรานะเจ้าเนี้ยคือตั้งแต่วันแรกเขารู้สึกกับพี่ญาตั้งแต่วันแรกยังไงแล้ววันนี้ยังรู้สึกดีอยู่ไหม
ยังรู้สึกดีกับพี่ญาทุกๆวันทุกๆนาทีแล้วก็หนูก็มีพี่ญาเป็นตัวอย่างด้วย ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนเพราะว่าหนูเห็นพี่ญาเหนื่อยพี่ญาก็ยิ้มทุกวันนี้หนูเหนื่อยหนูก็ยังยิ้มอยู่
ใช่แดดจะร้อนนี่หนูสู้ไหม
ใช่สู้ค่ะ
สู้แล้วเราก็จะรวยไปด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะ วันนั้นเขาเป็นคนซื้อผักเหมาผักแจกเพื่อน
ใช่จากเพื่อนๆเลย
ใช่ช่วยกันเขาเป็นแม่ค้าที่ดีนะคนนี้คือพอมาอยู่ตรงนี้แล้วเหมือนมีคนไหนลำบากก็ช่วยเหลือกัน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
รู้สึกอบอุ่นไหมอยู่เนี่ย
อบอุ่นอบอุ่นจนร้อนเลยอะพี่ญา
โอ้พูดอย่างนี้ลูกค้าฟังว่าไงวะเนี่ยดีไหม ดีไหมเนี่ยโอ้ดูร้านดูดิ ดูร้านแล้วคนเนี้ยเขาแจกสูตรนะจ๊ะ แจกสูตรไปเรื่อยๆทุกวันนี้ยังแจกไม่จบนะจ๊ะสูตรเราเนี่ย ไปต่อไปต่อ คนมันเยอะทุกร้านเลยอ่ะ ร้านเนี้ยไอ้เค้กอะไรวะ อะไรวะร้านเนี้ยอะไรนะ อะไรนะ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
ฟังไส้ทะลัก
ปังไส้ทะลักลูกละ10 บาทหน้าทะลัก10 บาทดูดิหน้ามันทะลักขนาดไหนดูดิ โอ้ยดูดิ โอ้ดูดิเอาตาเออแดก ตาเออแดกชิม ตาเวนแดกคนละครึ่ง
ครับผม
อร่อยไหม อร่อยกินกี่ทีกี่ทีก็อร่อย โอ้
ทีเดียว
อร่อยไปน้ำส้มน้ำส้ม นี่น้ำส้มนี่แหละวันนี้เขาบอกว่า วันนี้เขาจะเหมาผัก
ผมไปอ่านเม้นต์มาแล้ว ผมไปอ่านเม้นต์มาแล้ว
เท่าไหร่นะ
ไหนนะ
200 โล เหมาเท่าไหร่นะผักอ่ะ เขาวันเนี้ย ผักเจ้าที่มาจากราชบุรีนะขายไม่หมดร้านเนี้ยก็จะเป็นผู้รับเหมาเพื่อไปแจกคนที่โรงงานเขาคือสุดยอดตบมือเขาหน่อย
อืม อืม เหรอโอ้
เฮ้ยตบมือเขาหน่อย
อืม
ร้านเนี้ยน้ำอะไรวะน้ำอะไรวะ
น้ำผึ้งมะนาว
ทำไงพี่ยามาแล้ว ยไอ้เจ้าเนี้ยเห็นพี่ยาไม่ได้เลย
เจาะ
พอเห็นพี่ยาเดินไปถ่ายตรงไหนถ่ายตรงนู้นถ่ายตรงนี้ วิ่งไปแล้ววิ่งไปเอาน้ำส้มไหม
เจาะให้ทันที
จ่อให้ทันทีเลย ไม่ได้จ่อให้แต่พี่ยานะ
สุดยอดครับสุดยอด
จ่อให้พวกยูทูบเบอร์ด้วย
อืม
จริงงั้นต้องจ่อนะอย่าจ่ออย่าจ่อ อย่าจ่อ
โอ้โห
เอออย่าจ่อ
ไม่ได้นะ
มันเยอะมันเยอะ อันนี้ปลาทู
โอ้ยปลาทู
พ่อแม่ปลาทู
พ่อแม่ปลาทู
ขนมถ้วยอะไรรู้ไหม
ขนมถ้วย
ขนมถ้วยปาฏิหาริย์
อ่า
เมื่อคืนนี้มีคนตั้งชื่อขนมถ้วยเขาว่าอะไรไหม ขนมถ้วยเทวดา
เหรอ
เออ
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าให้ตั้งชื่อว่าขนมถ้วยเทวดาเพราะว่าเขามันมีที่มาและที่ไปเนี่ยคือไปดูในคลิป
ค่ะ ค่ะ
คนไหนอยากรู้ขนมถ้วยเจ้านี้มาได้ยังไงไปดูในคลิปเพจพี่ญาคนรุมได้เลย ย้อนหลังไปดูเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าทำไมลูกค้าบอกว่าอยากให้ชื่อว่าขนมถ้วยเทวดาเนี่ย
ค่ะ
นะอันนี้ไม่ต้องสัมภาษณ์วันนี้คนเยอะนะ
ค่ะ
มากินด้วย พี่ยากินเป็นให้นะ ทำไม่ทันอีกแล้ววันนี้กี่พันถ้วย เฮ้
โอ
ยวันนั้นลงคลิปอยู่1,500ถ้วย
้ ค่ะ
วันนี้ยอดเพิ่ม1,800ถ้วยแล้วจ้ะ
โอ้
ทำไม่ทัน1,800ถ้วยเหรอ
อ่า
ปลาทูตัวใหญ่มาก
นี่ขนมถ้วยสุดยอด ดูความเด้งดึงของหมูถ้วยดิ โอ้ ดูดิ6ถ้วย20อ่ะดูดิดูดิ้
โอ
ดูดิดูดิมันน่ากินขนาดไหน
อ่า
พี่เอก
อ่า
พี่เอกอยากกลืนน้ำลายนะ
อืม สุดยอดค่ะ
อร่อย อร่อย
อืม <laughs> สะบัดช้อน <laughs> สุดยอดจริงๆ
ฮะ อร่อย
ไม่
<laughs> เอาอีกถ้วย
เขาถ่ายไม่ทัน
<laughs>
มา
มาเทียช่องเลยไหม ช่องมาช่วย
นี่เอาช่องนี้ก่อน
อ่า อืม น้ำลายไหลตามเลยค่ะ
อร่อย มาช่องไหนช่องไหน
สนใจไทยแลนด์
อ่า
ช่องไหนอีก
ช่องแม่ปูพาแซ่บค่ะ
มา เมื่อกี้พี่เอกเห็นหรือยังเห็นหรือยังพี่เอกมาอยู่ตรงนี้ดิ
ผมเห็นแล้วพี่
พี่เอกจะไปอยู่ไกลๆทำไม
อ่า อืม
อร่อย
เออ
อร่อยสะดุ้งเลยครับ
ใครจ่ายตังค์ ใครจ่ายจ่ายตังค์ด้วยนะ
จ่ายตังค์จ่ายตังค์
จ่ายเลยจ่ายเลย นี่อะไรอ่ะน้ำแข็งใส
แข็งใส
มี25 30 20ดีว่ะ
ห้า โอ้โห
ทำอย่างเงี้ยดีมีหลายราคาดีมากปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆดีอะไร ข้าวโพดข้าวโพด นี่ข้าวโพดต้ม ตอนวันนั้นเห็นว่าที่คุณชูชัยมาเหมาหมดอ่ะ นะวันนั้นอ่ะนะเพราะว่าเขาเป็นคนดีไงเขากำลังจะต้มแจกคุณชูชัยมาเหมาไป500 บาทแค่ฝักแค่100 ฝัก
อืม
แค่100 ฝักแค่100เดียว ข้าวโพดมันมีอยู่100 เดียวแต่เขาให้เลย500เขาบอกว่าแม่ค้าเป็นคนดี คนดีๆเท่านั้นที่จะได้ยืนอยู่ตรงนี้นะ ด้วยแม่ปลูกเองขายเอง
อืม
แม่ค้าที่จะต้องหน้าขาวตลอดเวลาเลย
<laughs>
มันจำเป็นด้วยเหรอ มันจำเป็นด้วยเหรอที่แม่ค้าจะต้องหน้าขาว มา กล้วยเนี่ย30 บาทมันมีที่ไหน
โอ
นี่มันมีที่ไหน้จ๊ะ30 บาทมันมีที่ไหน
ค่ะอุ้ย
มันมีแต่ในโรงงานเราเท่านั้นนะ30 บาทเนี่ยดูดิ กล้วยปลูกเองขายเองนะอันเนี้ยมาเลย
60 บาทอย่างใหญ่
อย่างใหญ่ไหน60 บาทมาดู มาดู60 บาทนี่คือไซส์ใหญ่
โอ้โห
60 บาท
ว้าว โอ้โห
ที่อื่นนะเขาขายกัน100นะที่บ้านเรา60
ค่ะ
บาท
โอ้โห
ราคาส่ง55ด้วย
โอ้
ขายดี ไป ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่
ข้าวหมกไก่อืม
คนอิสลามไม่ต้องกลัวว่าจะมาโรงงานพี่ยาแล้วจะไม่มีข้าวกินนะเรามีแม่ค้าอิสลามมาขายด้วยนะข้าวหมกไก่กับข้าวเหนียวมูนไป ต่อไปน่าจะมีมัตตบะไหม มัตตบะควรมีไหมพี่เอก
มัตตบะคืออะไร
อันนี้คืออร่อย25 บาท อันนี้มีครกซอสสูตรบ้านแม่25 บาทร้านนี้ขายดีอยู่แล้ว ร้านนี้ขายดีมาก
ใครเปิดเพลง
วัตถุดิบ
ใครเปิดเพลงปิดเพลงคนเยอะ
ปิดเพลงก่อนปิดเพลงก่อน มาไป อะไรนะไม่เหรอ
พี่เขากับพี่ยาวันนั้นผมสัมภาษณ์
อ๋อให้พี่ยาพูดว่าไง
พี่ยาโปรโมทร้านเขาก่อนทีได้เลย
มาร้านนี้คือว่า ร้านนี้ เป็นแม่ค้าที่อะไรรู้ไหมเตือนแล้วทำตาม บอกอะไรก็ฟังไม่ดื้อ นะ ของวัตถุดิบมันดีอยู่แล้วทุกอย่างแต่มันขาดความเข้มข้นวันนั้นอ่ะ พี่ยาก็บอกว่าให้เคี่ยวน้ำอ่ะให้มันเหนียวกว่าเดิมแล้วใส่รสดีลงไปนิดนึงมันเหมือนขาดรสดี มันอร่อยแล้วแหละแต่มันขาดความจัดจ้านแล้วเขาก็ไปทำมาใหม่ เขาก็ไปทำมาใหม่แล้วอร่อยมาชิมนะ ที่ไอ้ที่พี่ยาสอนน่ะมันมีอะไรไหม ไอ้ที่พี่ยาสอนน่ะมันมีความหมายกับเขาไหม เราไม่ได้ว่าเราไม่เตือนนะแม่ค้าเราเตือนเพราะเรารักเราอยากให้เขาขายดีเราก็บอกเขาอันไหนไม่ดีเราบอก แต่แม่ค้าเจ้านี้บอกอะไรก็ฟังบอกอะไรก็เชื่อนะ ไม่ต้องเยอะ ไม่เอาเยอะ เดี๋ยวพี่ยาท้องไปกินร้านอื่น เป็นแม่ค้าที่แบบว่ารู้สึกว่า ความซื่อสัตย์ความจริงใจนี่มันได้ไปเลยมันได้นะมันได้ ไม่เอาเผ็ดไม่เอาเผ็ด พอ เอาตะเกียบตะเกียบ ดูที่ว่าไอ้ที่เราบอกว่าให้มันทำให้เข้มข้นกว่าเดิมแต่มันได้ไหม นี่โห
โอ
25 บาทมันมีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
้
ดูดิ ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นอย่างดี หมูก็หมูเป็นชิ้นเลยนะไม่ใช่เศษหมูนะเนี่ย เขาไม่เอาเศษหมูมาทำนะเขาหมูเป็นชิ้นเลยนะ เนี่ยดูดิ เดี๋ยวชิมก่อน
ว้าวสุดยอดเลยค่ะ
อร่อยแล้ว อร่อย ดีเลยอร่อยเลยไปไม่ติด ดีผ่าน เนี่ยวันนี้เอามาฝากไว้ก่อน เนี่ย
ว้าวมะม่วงลูกละ10 บาทพี่น้องจ๋า
ร้านนี้วันนั้นพี่ยาบอกว่าไง ให้เหลืองเอามานี่ออกมานี่ พี่ยาบอกว่า วันนั้นเขามาขาย ปอกมะม่วงเปลือกออกไม่หมดมันเขียวมันดูไม่เป็นเหลืองอร่ามอย่างทอง นี่มันต้องอย่างนี้เห็นไหมมันน่าซื้อไหมมันน่ากินพอเราบอกว่าถ้าคุณปอกเขียวๆอย่างเงี้ยไม่มีใครซื้อหรอกมันไม่น่าซื้อมันไม่น่ากินมันเหมือนปอก ออกมาไม่หมดไงแต่พอเราปอกออกมาเห็นไหมร้านมันสวยมากเลย สุดยอดเลยสวยไหมพี่ยาบอกมันจริงไหม ที่พี่ยาเตือนเนี่ยอยากให้เราได้ดีนะมากินอันนี้หนักหนักนะเรา เดียวนิดเดียวเล็กไม่เอา อย่างมะม่วงเนี้ยดี สุดยอด อย่างเงี้ยเป็นแม่ค้าที่ดีบอกอะไรก็ฟังสวยป่ะ สวยกว่าวันนั้นไหม วันนั้นเขียวปีวันนี้เหลืองอร่ามอย่างทอง ที่บอกหวังดีกับเรานะ
พี่เตรียมไว้หน่อยนะเดี๋ยวกลับมาเอา เดี๋ยวกลับมาเอาค่ะ
ร้านเนี้ยอยู่ที่ไหนคนก็ตามไป เพราะของเขาอร่อยและดีแล้วจะบอกให้ในเพจนี่มีมาอะไรบ้างคอมเมนต์มา พี่ยาข้าวขาหมูนิสัยดีมากเลยค่ะ พี่ยาข้าวขาหมู20 บาทอร่อยมากเลยค่ะ พี่ยาร้านข้าวขาหมูเนี่ยไม่ว่าจะเหนื่อยจะร้อนแค่ไหนเขาก็ยิ้มค่ะเขาไม่เคยหน้างอเลยค่ะนี่แม่ค้าตัวอย่าง ตบมือดิ
อ่า
คนไหนที่ทำดีแล้วเราต้องยกย่อง
ค่ะใช่พี่ค่ะ
นะ เราต้องให้กำลังใจเขา
ค่ะ
พ่อแม่ประตู
พ่อแม่มาดูอีกแล้ว
พ่อแม่ปลาท
พ่อแม่ประตู
ู
ร้านนี้ก็โหดูเด็กดูเด็กดูเด็ก
อะไรนะครับอยากเห็นเตอร์แดกกินห่างปลาทู
พี่ญาค่ะพระแม่ปลาทูอ่ะหนูลงเพจแล้วคนดูหนูเป็นแสนที่ว่า
มีเหรอ
ฮะ
หนูดูพี่ญา
ฮะ
หนูถ่ายพี่ญาน่ะคนดูหนูเป็นแสน
ปาดพ่อแม่ปลาทูเนี่ยนะ
ค่ะ ใช่
โอ้เขาดูปลาทูแล้วดูพี่ยา
ค่ะ ดูพี่ญาด้วยดูปลาทูด้วย
นี่ตัวใหญ่อยู่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นี่นะ พ่อแม่ปลาทู
อ่า
มีแต่ร้านพี่ยานั่นเนี่ย แล้วไม่ได้แพงนะ
อ่า
มีใครจะชิมไหมมีใครจะชิมไหมพี่ญาบอกมีคนจะชิมไหมมีให้ชิมด้วยชิมได้เลย
มันไม่แพง นี่ดูเด็กขาวจั๊ว
โอ้
สวย
ขาว เดี๋ยวใครอยากรู้ว่าเขาทำยังไงทำไมมันถึงขาวเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตาม
ค่ะ
ติดชีวิตพ่อค้าปลาทู
ค่ะ
ไปยันบ้าน
ไปยันบ้าน ไปยันบ้านอ่ะไปยันบ้านอ่ะบ้านเขาอยู่ข้างบ้านเรา บ้านก็อยู่ซอยเดียวกับเรา
จ้า
ดูเด็กโหดูเด็กขาวทั่วเลยดูดิ
ค่ะ
โอ้ยอะไรมันจะขาวขนาดเนี้ยสุดยอดเลย กินทุกวันอ่ะเราอ่ะพี่เอกอะถามพี่เอกเนี่ย พี่เอกไปไหนวะอ๋อ
ครับอยู่นี่ครับ เขากำลังแซวเรื่องคนชาวลาวอยู่ครับ
พี่เอกปลาทูอร่อยไหม
อร่อยครับ
เอออร่อย
มันมาก
มันมาก
เอาร้านนี้ไม่มา
เฮ้ยร้านนี้ทำไมไม่มา
ซาลาเปา
ร้านผักตอนนี้ผักร้านเรานี่ผักร้านเรามีหลายเจ้านะ นี่ผักร้านเรามีหลายเจ้านะนี่ขายหมดยังต้ม นะ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวเดี๋ยวพี่ยามาช่วยขาย พี่ยาจะบอกให้เนี่ยกองอย่างเงี้ยนะถ้าพี่ยานั่งขายชั่วโมงเดียวแต่ไม่เหลือ
อืม
จริงเดี๋ยวพี่ยามาช่วยขายไม่ต้องกลัวนะพี่ยามาช่วยขายวันนั้นเราก็ช่วยกัน
พ่อค้ารูปหล่อจังเลยอ่ะ
นะ
พ่อค้ารูปหล่อจังเลยอ่ะ
เฮ้ยพ่อค้าหล่อเขามีเมียแล้วนะเมียเขาอยู่ไหน เขามีเมียแล้วนะ เดี๋ยวพี่ยาจะมานั่งช่วยขายนะร้านผักเนี่ยนี่เนี่ยนี่ก็ผักมาจากสุพรรณนะ มาจากสุพรรณนะเนี่ยผักมาจากสุพรรณ ทีหลังอ่ะผักกันนัดกันมาก่อนนะอย่ามาเหมือนกันนะ อย่ามาเหมือนกันนะ
เออแดกอยากกินเปลือกแตงโมเหรอ
ยังไม่หมดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ยาลองนั่งขาย
อ๋อ
เดี๋ยวตะละโกงมา แล้วตะละโกงมาตะละโกงมีไหม
เอาเลยเหรอ
มาตะละโกงมา จะนั่งตรงนี้สักแป๊บหนึ่งเอาน้ำด้วยน้ำ เดี๋ยวมาเอามาใครจะซื้อผักพี่ยาบ้าง
น้ำมาเลย
มาเร็วๆมาอย่ายิ้มมาเร็วๆใครจะซื้อผักพี่ยาบ้างมาเร็ว อันนี้ผักพี่ยานะมาเร็วๆใครจะช่วยซื้อผัก เร็วๆโลละ10 บาทใช่ไหมต้ม
เอากวางตุ้ง5 โล
โอ้ยมาแล้วอย่าดมอยู่ไหนวะ
5 โล
<laughs>
อ้าว
เฮ้ยพี่เอกพี่เอกไปไหนวะ
ข้างหลังข้างหลัง
พี่เอกเราจะดมไหมเนี่ยอย่าดมเนี่ยเราจะ
อ่า
กวางตุ้ง 5 โล
ดมดี เราจะดมดีไหม
พี่ยาฟักออกยากไหมฟักออกยากไหม
ร้านเดี๋ยวร้านนั้นเขาเหมาแล้วนะ200 โลอ่ะ ร้านน้ำส้ม
พี่ยาสายบุญ
คอมเมนต์เขาคอมเมนต์มาแล้ว
พี่ยาสายบุญให้โอกาสคนมาขาย
ไม่ต้องกลัวว่าไม่หมดคนไหนอยาก จะกินนะ กวางตุ้ง5 โลมาแล้ว ผู้ใจบุญคนแรกคือมาดามเก่ง
อ่า
มาดามเก่งครับมาดามเก่ง
แล้วก็เขาขายยาดมอยู่ที่โรงงานพี่ญาคนลุมนะมาดามเก่งนะ
อ๋อ
เขาเป็นแม่ค้าสายบุญเหมือนกัน
ค่ะ
คนไหนอยากซื้อยาดมไปหามาดามเก่งได้เลยเข้าเพจเขาเลยนะ
ค่ะ
มีราคาส่งด้วย
ไม่น่าล่ะถึงสวยใจบุญ
ไปตบมือให้เขาหน่อยดิ
ค่ะ
มีแต่สายบุญไงพี่ญาทำตามมาเลยตาม
ค่ะ
ตบมือเลย
ค่ะตบมือให้
ขอบคุณค่ะ
4,000 คนดู มา
โอ้ต้องเป็นเอ็กดักไปเลย
<laughs>
แล้วก็ ร้านน้ำส้มเขาเหมาแล้ว200 โลนะเหมาเก็บไว้เขาด้วยนะ ร้านน้ำส้มเขาเหมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมาช่วยซื้อผักร้านนี้นะ มาแล้วก็มาคนไหนจะซื้อผักโลละ